มาดูจำนวนเฉพาะกันนะครับ จำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 มีอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเป็นไปได้ถ้าเราท่องได้ก็ลองหัดท่องดูครับผม เพราะว่ามัน จำเป็นต้องใช้เวลาสอบนะครับ ก็คือ เรื่องจำนวนเฉพาะนี้เราได้ใช้บ่อยมากนะครับผมเดี๋ยวครูจะพาดูนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัว คือ จำนวนเฉพาะเนี่ย1ถึง100 มันจะมีอยู่ 25 ตัวนะครับ มี 25 ตัว มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก 2 2 3 5 7 11 13 นะครับ ต่อไปก็ 17 19 23 29 31 37 41 43 47 นะครับ 53 59 61 นะครับ 67 71 นะครับ ทีนี้ต่อไปครับ 73 79 83 89 และตัวสุดท้ายนะครับก็คือนี่ครับ 97 อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100นะครับผม โอเคนะครับ